ขอกราบนิมนต์พระภิกษุสงฆ์และเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมจารินีปีที่สี่สิบแปดณวัดโพประทับช้างตำบลโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีร่วมฟังเทศน์ณลานปฏิบัติธรรมทุกวันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตักบาตรพระซึ่งอยู่ปริวาสกรรมทุกวันวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์ภายในวัดทั้งหมดและอุบาสกอุบาสิการ่วมกันประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีสวดนพเคราะห์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีเสริมการงานการเงินโชคลาภความเป็นมงคลต่อผู้ที่เกิดปีชงปีกุลปีมะเสงปีขานปีวอกติดต่อทำบุญตั้งโรงทานโรงอาหารน้ำดื่มน้ำปานะได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สาม หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สอง หนึ่ง ห้า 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 และ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ห้า สาม อย่าลืมร่วมงานปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมปีที่สี่สิบแปดที่วัดโพประทับช้างตำบลโพประทับช้างอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้รวมงาน สิบ วัน สิบ คืนวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมดวงเสริมบารมีโชคดีตลอดไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทุกท่านด้วยเทอญ